พี่ป๊อป มีชาวบ้านแจ้งมาว่างูเข้าบ้าน
งูอะไรรู้ไหม
ไม่ทราบว่าเป็นงูอะไรแต่ว่าเป็นสีแปลกๆค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวไป ที่แจ้งมา
ใช่ค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราค้นหาก่อนนะครับ ในพื้นที่ เดี๋ยวเดินดู เฮ้ยนิวเดี๋ยวลองเดินไปดูนี่ มันน่าจะอยู่รกๆนี่แหละ
จอดมีลูกๆนะ นี่เจอแล้วเจอแล้วนี่
ต้องตามไปดูดิ
ดูงูนี่สีอะไรสีแปลกๆด้วยเนี่ยสีนี้ไม่เคยเห็นเลย
เฮ้ย โอเค อ๋อเนี่ยเห่าไทย เอาเห่าไทยเผือก เดี๋ยว ไอเอากล่องให้พี่หน่อยนะ
ได้
โอเค กล้องเห็นไหมกล้องเห็นไหม แต่สีสวยว่ะ แต่เดี๋ยวพี่เอาออกไปข้างนอกดีกว่า มันจะได้ตรงนี้มันนี่ไปหน่อยแคบไปหน่อยวะ เห็นไหม ค่อยๆช้อนค่อยๆ นั่นแหละ โอเคโอเคโอเคนั่นแหละนั่นแหละค่อยๆค่อยๆจับหางจับหาง ลองหัวนะลองหัวนะลองมุดลองมุดโอเคอย่างเงี้ยมามา ลองลองเฮ้ย นี่ยังไง ไปไป ไป โอเค ไปไปไปเอาลบเร็วเร็ว เฮ้ย เฮ้ยโอ้ย สวยสวยสวย อันนี้เป็นงูเห่าเผือกนะอ่ะเดี๋ยวใส่กล่องดีกว่าเพื่อความปลอดภัย ไอเอากล่องฝาปิดไป โอเคนี่เอามือออกนะมือออก ค่อยๆค่อยๆระวังนะระวังนะ เฮ้ยเฮ้ย โอเค โอเค วันนี้ มันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากนะครับ เพราะว่ามันเป็นงูเห่าเผือกซึ่งหายากมากๆ โอ้ นี่เห็นไหมเอ่ยต้องมาดูนี่นะงูเห่าเผือกเลย ซึ่งก็จะเป็นครั้งแรกของทีมเนาะโอ้โห ก็เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ศึกษา แล้วก็ท่านใดอยากมาถ่ายรูปก็น่าจะผมจะเก็บไว้ที่บ้านก่อนแล้วค่อย นำปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเนาะ ครับ โอเคครับงั้นทีมของนิยมงู จากภารกิจจับงูวันนี้ก็เสร็จสิ้นครับ ไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ
ครับ